สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ ก็วันนี้นะครับ Bitcoin นะปิดน่ากลัวมากๆนะครับ คืออย่างเมื่อวานนะครับมีการขึ้นไปทำ high ใหม่ถูกไหมครับที่ราคา 24688 นะครับ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยอยู่ดีๆนะครับมันโดนทุบลงมานะครับ แท่งเดียวเลยนะครับไม่กี่นาทีเนาะ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับตกลงมาปิดต่ำกว่าเส้น trend line นะครับ ไอ้อย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าการปฏิเสธราคานะครับ Time Frame Day เนี่ย เราปฏิเสธราคามา2รอบแล้วนะครับ ถือว่าเป็นจุดกลับตัวลงได้หมดเลยนะครับ ก็ตอนเนี้ยนะครับผมไม่รู้นะครับว่ามันจะขึ้นไปไหมนะครับ ถ้ามันขึ้นไปนะครับแล้วมันเบรกใหม่หรืออะไรก็ตามนะครับวันที่1เดี๋ยวผมค่อยเข้าใหม่แล้วกันแต่ตอนเนี้ยนะครับผมโดดก่อน เพราะว่า Time Frame Day นะครับน่ากลัวมากๆนะครับแบบเนี้ยน่ากลัวนะครับดูจากครั้งที่แล้วแบบนี้ก็น่ากลัวนะครับไอ้อย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นการบ่งบอกว่าต่อไปแท่งต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการย่อได้นะครับให้เพื่อนๆนะครับที่คิดว่าจะเล่นสั้นเนี่ยให้ระวังไว้หน่อยละกันนะครับคือผมจะแบ่งออกเป็น2ประเภทละกันนะครับประเภทแรกนะครับคือคุณเป็น Diamond Hand ที่เกียจมานั่งเข้าออกเข้าออกเนี่ยนะครับคือ สมมุติมันย่อลงมาจริงๆนะ แล้วมัน sideway แล้วมันค่อยขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ยคือ Diamond Hand ได้ประโยชน์ แต่อีกแบบหนึ่งนะครับคือคุณจะเล่นแบบผมก็คือเห็นสัญญาณอันตรายปุ๊บออกก่อนนะครับแล้วเราค่อยหาจังหวะเข้าใหม่ คืออย่างเงี้ยอาจจะ safe ผมไม่ได้เล่นแค่บิตคอยน์นะครับ สมมติบิตคอยน์มันย่อลงมาชนแค่224 22,400 สมมุตินะครับลองคิดดูนะครับ Ethereum Sol หรือว่าอะไรก็ตามนะครับมันจะย่อมาขนาดไหนนะครับเพราะว่าพวกเนี้ยมันขึ้นมาเยอะมากนะครับ ชิ่งออกก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปเนาะวันที่1นะครับคือเราอาจจะเสียกำไรไปบ้างบางจุดบางตอนเนาะแต่ผมว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับ คือเราเอาความ safe ไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราเห็นแท่งมันมีสัญญาณอันตรายแล้วเนี่ยเราออกมาดูท่าทีก่อนดีกว่านะครับแล้วเราค่อยไปรอวันที่1ถ้าสมมุตินะสมมุติว่าไอ้2แท่งเนี่ยหลอกสร้างความตกใจให้กับคนที่ต้องการถือยาวนะครับ มีแท่งเขียวขึ้นมายืนเหนือได้แล้วปิดวันที่1โอเคเราค่อยเข้าก็ได้นะครับไม่เสียหายแต่ตอนเนี้ยไอ้2แท่งเนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่ดีนะครับ ก็ถ้ามันปิดวันแล้วมันยังเป็นแดงเนี่ยนะครับโอเคอันตรายแล้วนะครับก็ค่อยไปหาช้อนตรงไหนครับก็ไปหาช้อนตรงล่างๆใหม่นะครับคือแต่ถามว่าระยะยาวมองขึ้นไหมนะครับยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าระยะยาวมองขึ้นแต่ไอ้เนี่ยที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยคือการเล่นสั้นนะครับคือบางทีนะถ้าไม่อธิบายเนี่ยเดี๋ยวก็โดนเข้าใจผิดนะครับ โอเคครับประมาณนี้เนาะไปละครับบ๊ายบายครับและก่อนจากกันไปนะครับผมขอแนะนำเพื่อนๆนะครับให้รู้จักกับโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX เนี่ยเขาขอติดต่อมาเป็น partner ผมเนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจย้ายมาเล่น OKX นะครับก็สามารถสมัครผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับสมัครผ่านผมนะครับเวลาเพื่อนๆเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future นะครับทุกไม้นะครับจะได้การลดค่าธรรมเนียมถูกกว่าโบรกเกอร์อื่นแน่นอนและก็ได้ลดตลอดชีพด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถย้ายมาเล่นโบรกเกอร์ OKX ได้เลย และใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับหรือว่าสนใจเข้าห้องซิกนะครับก็ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับไม่ฟรีนะครับส่วนห้องฟรีเนี่ยจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับก็ไปกดเข้าได้นะครับไว้ให้เพื่อนๆคุยกันเนาะส่วนห้องซิกนะครับผมเอาไว้บอกจุดเข้าออกนะครับทุกไม้ที่ผมเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future นะครับจะบอกทุกไม้จุดเข้าจุดออกตรงไหนควรระวังนะครับก็จะคอยบอกหมดนะครับส่วนคลิปสอนนะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเรียนรู้นะครับเขาอยากไปฝึกพัฒนาตัวเองอนาคตจะได้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ตีเองได้นะครับก็จะมีคลิปสอน basic นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับการตีแนวรับแนวต้านการตี Fibo นะครับก็จะเป็นพวกเบื้องต้นนะครับแต่ advance เนี่ยนะครับจะเป็นการดูในภาพระยะยาวเราควรจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นมากที่สุดเราจะดูยังไงว่าจุดไหนคือจุดต่ำสุดจุดไหนคือจุดสูงสุดเราควรจะเข้าตรงไหนเราควรจะออกตรงไหนในระยะยาวก็จะเป็นการสอนคนละแบบกันเลยนะครับใครคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับแบบไหนก็ติดต่อมาขอซื้อได้เลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.